สวัสดีค่ะเพื่อน วันนี้พาได้เลิกมาตัด ผักกาดเขียวปลีนะ โอ้โห
うん。うん。
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยลุงตัดไปแล้ว ลุงนี่เร็วเกิน สวยมาก ดู สวยมากๆเลย โอเคโฮกะ โอเค นี่ค่ะ
これどんな味ですか？
ผักกาดดอง เปรี้ยว
プリア。
อืม
ほう。
อ๋อこれ
うん。
辛いあのノサワナ似てるลุงถามว่ารสชาติเหมือนอะไรก็ฝาดฝาดนะ
うん。これ、タイのナイフですよ。
อืม
怖いね。
ข้อกูนายอันนี้เป็นมีดเอา
ほう。
มีดนะมีดปังตอไทยเย่
トントン。怖いね。
เดี๋ยวให้ลุงตัดก็จะเร็วๆหน่อยค่ะเพื่อนไม่ได้ให้ลุงตัดหรอกแกมาตัดเอง <laughs> เราก็ว่าจะตัดเอง ลุงจัดการแป๊บเดียวดู นี่แน่
うん。ほら、
ไหน
がっちりよ。
โอ้โห
これいらないでしょ、この葉っぱ。変な葉っぱ。
สวยดีค่ะเพื่อนนี่
ね
โอ้โห
สวยนะ
สวยนะ
とても大きいわ。
โอ้โหอันนี้ใหญ่มากเลยอ่ะ
よいしょ、取った。
นี่
ほら。
โห
ほら。
<laughs> งามงาม ตอนนี้ก็จะมีเสียงคนตัดหญ้าหน่อยนะคะเพื่อนนี่ บ้านนู้นที่ติดกันนี่แหละ อ่ะ ก็อันไหนต่อโดชิระ
いいか。
มีใครสนใจซื้อไปดองไหมคะเพื่อนขายนะเนี่ยในญี่ปุ่นอ่ะ ขายนะ
うん。二つ一緒だ、ほら。
แต่ว่า โอ้นี่ ว้าว ไม่ดองขายนะเพราะว่าดองไม่เป็นกลัวไม่สำเร็จ กลัวดองไม่อร่อยอ่ะคือเราดองไม่เป็นง่ายๆแต่จะขายแบบผักสดนี่แหละอ่ะ
これ大きい。
ขายเป็นกิโล
これ大きい。
ถ้าแต่ส่งก็อาจจะส่งยากหน่อย10 หัว10 หัว
あ、大きいねと思ったら3つだ。1、2、
3 เสียดายว่ะไม่ได้ถอนออกตอนแรก
3。
โอ้
この葉っぱ良くないわ。捨てる。うん。
สวยอยู่ ที่ปลูกก็ไม่ยากเลยนะเพื่อนนี่การหยอดเมล็ดลงเลยอ่ะลงเป็นหลุมหลุมหลุมแล้วก็มาถอนออกให้มันเหลือต้นเดียว นะ มันไม่มีมันอาจจะมีพวกแมลงมาอะไรมากินนิดหน่อยแต่ว่ามัน มันก็ยังเหลือนะ เออ นี่ค่ะเพื่อน มันได้อยู่นะ มีการใช้วิธีหยอดลงเลยนะ หยอดเมล็ดลงเลยทันอยู่นะ คือไม่ได้เพาะต้นกล้าก่อนอะที่เพราะความที่ขี้เกียจอะนะก็ง่ายๆไม่ทันอะนะ ก็เลยมันมีเมล็ดอยู่ก็เลยมาลงนี่ประสบผลสำเร็จอยู่ค่ะเพื่อน ผักกาดเขียวปลีงามๆ นี่สวยๆนะคะ เก็บก่อน อันนี้ที่ลุงเอามานะโอ้โห เอาอันนี้อีกหัวหนึ่งนะคะเพื่อน เดี๋ยวก็ไปลองดองดูก่อน จะสำเร็จหรือเปล่า เราต้องทำหลายๆรอบเนาะ เดี๋ยวกินไม่ทัน เดี๋ยวก็เผื่อมันไม่สำเร็จเลย นี่ค่ะ เอาใบเหลืองๆออกเนาะ สวยจัง ครึ่งหนึ่งแล้วก็เอาไว้รอบต่อไปนะ นี่วันนี้เราก็ได้ลังหนึ่งแล้วนะคะ ได้กี่กอ ก็จะมีกอเล็กกอใหญ่ เอาไปลองเฮ็ดเบิงก่อนเด้อ นี่ กอดเขียวสวยๆจ้า ต้องเอาไปแบบตาก เอาไปตากให้มัน เอาไปไว้ให้มันยุบๆก่อนเนาะ ค่ะ ไปแล้ว โอ้ยอีกอ่ะ
うん。タイナーどうしようかな、タイナー。
ใช่นะเดี๋ยวอ่ะเหรอ日曜日แล้วก็มาเก็บไอ้นี่ไปด้วยชิงเก้นใส่นะ
โอ้ 大きいね。チャイナの。
ผักกาด
おお。
ฮ่องเต้อร่อยอยู่นะ
一個でいいわ、こんな。いいな。
ลุงบอกเอาหัวเดียวก็พอ
<laughs> これでパッとしたらもう、いいな。
<laughs> ดูเพียบเลย ใบชะเท้าก็ยังมี ชิงเก้นใส่ปลูกง่ายมากเลย มันไม่ได้สวยมากการไปโพสต์ขายแล้วไม่มีใครซื้อ
これはまだか？
まだ。
まだか？
うん。いいよ、あと。
だいぶ硬くなってきたけど。
これは何？何ですか？
え？
これ。カブ？これ。
これあなたのでしょ？
あなたの？
ゆうちゃんのだよ。
私？
うん。
へ
これは全部種まいて、ワンライン。
え。違うよ。
そうです。これあなた。
ลุงบอกว่าอันนี้ของเราเหรอ ใช่เหรอ
え？株か？
違う、カブでしょ。
あ、そっか、それそっちか。え？株こんないっぱいあんの？
うん。カブ。
これ株だ。ええ？
<laughs> คาบุ คาบุทั้งนั้นเลยเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย กินไหวไหม
ほんとだ。これ株だわ。
うん。これは大根だ。取る？
赤い大根ね。
取る？
取ってもいいよ、取って。
กันว่ามันไม่อร่อยค่ะมันแข็งว่ะ
いや、好きじゃない。これ、硬いわ。
กระไต้ว่ะ ลุงยังบอกว่ากระไต้ว่ะ เพราะมันแข็งมันไม่อร่อยอ่ะ ส้มตำก็แบบไม่คืออะมันแข็ง จ ริงๆเออ
It is very hard to eat だ。
เป็น <laughs> very hard to eat ลุงบอกว่า
ほら。
มันแข็งมากเลยยิ่งคนญี่ปุ่นยิ่งไม่ชอบแบบ ฟันไม่ค่อยดีนะแข็งแข็ง
まあいいや、一個食べるか。
อ่าいいよ。売るいいか、売る。
うん、これちょっと前前だね。
うん。ちょっと取っていい？売って、
取る？
売ってみる。うん。เดี๋ยวจะถอน เดี๋ยวจะลองไปโพสต์ขายดูสิ เผื่อจะมีคนซื้อ
うん、2個あればいいよ。
นี่โกดาเกะ
もういいよ、だって。Cannot eat.
อ้าวใครทิ้งถุงมือวะเนี่ย นี่ก็ดูเพียบเลย อันนี้ก็ปลูกง่ายๆกันเพื่อนเนาะ ปลูกง่ายๆเนาะ ก็คือ ใช้เวลาว่างปลูกผักเนี่ย ปลูกแค่เนี้ย เป็นกิจกรรม ยังไงอะ กิจกรรมยามว่างอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ปลูกไว้กิน ก็ไม่ต้องซีเรียสนะว่าจะขายได้หรือเปล่าไม่ขายได้อะไรเงี้ย เออ มันปลูกง่ายๆ
今年はさ、
เราไม่ได้เป็น มันก็ นะ เม็ดก็ถูก เม็ดก็ไม่ได้แพงมากเลยเนี่ย ปลูกเราก็ได้กินเรียบร้อยแล้ว ได้มาเก็บกินเรื่อยๆค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสว่าอะไรนะ กินไม่หมดอะไรเงี้ย เออ เพราะเป็นเรื่องปกติ คนญี่ปุ่นก็ปลูกผักก็ ทุกคนก็กินไม่หมดแบบนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องกินให้มันแบบว่า โอ้โห ไม่เหลือไม่หรออะไรเงี้ย
そっか、これ株だったのか。私忘れてたわ。
นั่นนี่
株。